สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องหลวงตาพารวยนะครับ วันนี้นะครับจะมา รู้เรื่องกับ shopgenix นะครับ ว่า Shopee Lazada เราเข้าไป ช้อปปิ้งนะครับแล้วจะได้เงินคืนยังไงนะครับ วันนี้จะเข้าไปช้อปปิ้งที่ Lazada กันเลยนะครับ ไปเลยนะครับลุยไป ก่อนแรกนะครับ เราติดตั้ง แอป shopgenix ไว้แล้วนะครับ ตัว S ตัวสีฟ้านะครับ คือ EP แรกนะครับที่ คือ EP 1นะครับ บอกแล้วนะครับ การลงทะเบียนนะครับ ไปเข้าย้อนไปดูได้นะครับ เราก็มาที่ตัว S ตัวสีม่วงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เราต้องมีแอป Lazada ไว้ด้วยนะครับ เผื่อเราจะเข้าไปซื้อของที่ Lazada วันนี้กันนะครับ วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งที่ Lazada กันเลยนะครับ เข้าไปเลยครับ เข้าแอป shopgenix นะครับ ช็อปแล้วได้เงินคืนนะครับ100คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับ เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าหลักให้เราเลยนะครับ ขึ้นหน้าหลักหน้านี้นะครับ เราจะไปที่ตัวแบรนด์นะครับ ตัวแบรนด์คืออยู่ตรงกลางนะครับ ตัวแบรนด์นะครับ เข้าไปแบรนด์นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ เหมือนเดิมของหน้า shopgenix ครับ หน้าแบรนด์จะมีทั้งค่าไฟค่าน้ำนะครับ ได้เงินคืนประกันรถยนต์ได้เงินคืนครับ ส่งพัสดุชิ้นแรก17 บาทนะครับ ค่าส่งนะครับ ได้เงินคืน50 สตางค์นะครับเจอแล้วครับ Lazada ครับ นี่นะครับ Lazada นะครับ เข้า Lazada เลยนะครับ ตึ๊บ เข้ามา Lazada Lazada หน้าตาปกตินะครับ เราก็อ่านนะครับโปรดอ่านก่อนชำระสินค้านะครับ อันนี้เป็นของ shopgenix นะครับ คุณจะได้รับคะแนน คือก็ต่อเมื่อนะครับ กลับมาที่หน้า shopgenix นะครับ หมายเหตุนะครับจำนวน point จะแสดงใน 72 ชั่วโมงนะครับ คะแนนจะขึ้นนะครับ100 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะครับ ระยะเวลาในการอนุมัตินะครับ สินค้าที่ไม่ร่วมรายการอ่านด้วยนะครับ เผื่อซื้อไปแล้วทำไมไม่ได้คะแนนคืนอย่างนี้ครับ มันอยู่ในนี้บอกแล้วนะครับ มายอมรับนะครับ ยอมรับตกลงและเงื่อนไขนะครับ ซื้อเลยนะครับ ซื้อสินค้านะครับ สั่งซื้อเลยนะครับ ได้ 11% นะครับ สูงสุดนะครับ มันก็จะมาหน้า Lazada ปกติของเราที่เคยเราใช้นะครับ ก็มา Lazada ตามปกตินะครับ มาหน้า Lazada นะครับ เราก็ ถ้าเราค้นหานะครับ เราก็พิมพ์ตรงค้นหาของที่เรานี้ไว้ได้เลยนะครับ นี่ผมจะกดไปที่ ผมจะเอาเห็ดละโงกนะครับ มาใส่เชื้อ เห็ดละโงกนะครับ มาใส่ยางนานะครับ ที่บ้านผมปลูกยางนานะครับ บ้านทุ่งนะครับ นี่ครับ ผมเล็งไว้ตัวนี้แล้วนะครับ ผมจะตัวนี้เลยนะครับ ตัวสี อยู่ในตะกร้านะครับ กลับก่อนครับ เข้าไปดูที่ตะกร้าก่อนนะครับ ดูที่ตะกร้านะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ เราดูรายละเอียดก่อนนะครับว่ามัน เราซื้อกี่อันนะครับอันนี้ผมซื้อขวดเดียวนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ กดเลือกด้วยนะครับว่ามันมีตัวเลือกให้2อย่างครับมันเป็นเห็ดรวมกับเห็ดไม่รวมนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บคูปองตรงนี้ด้วยนะครับรับคูปอง20 บาทด้วยนะครับ รับเลยนะครับได้รับคูปองแล้วนะครับ ก็กดซื้อเลยนะครับ ซื้อเลย นี่ครับจะขึ้นมานะครับ1จำนวน1ครับเชื้อเห็ดละโงกรวม1ขวดนะครับ ละโงกรวม1ขวดนะครับซื้อเลยครับ ซื้อเลยครับจะขึ้นชื่อที่อยู่ของเรานะครับตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับเห็นไหมครับ1ค่าส่ง45 บาทนะครับรวมเป็น135 บาทนะครับได้ส่วนลด20 บาทนะครับ ส่วนลด20 บาทนะครับก็จะเหลือ115 บาทนะครับ จาก135 บาทนะครับจะเหลือ115 บาทได้ส่วนลดนะครับ ซื้อเลยนะครับที่อยู่ถูกต้องนะครับซึ่งซื้อเลยสั่งซื้อนะครับ รอการยืนยันนะครับอันนี้มีเก็บปลายทางและมีจ่ายบัตรเครดิต มีจ่ายตามธนาคารด้วยนะครับของผมเป็นเก็บปลายทางนะครับ รอการโหลดนะครับ โอเคครับทำภารกิจได้แล้วครับสำเร็จแล้วครับแค่นี้นะครับ ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะครับรอการชำระเงินนะครับโอเคนะครับผม เก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางก็ตรงนี้นะครับกดเตรียมยอดชำระเงินนะครับ เป็นเพราะในวันส่งนะครับ โอเคครับ เราก็ออกได้เลยนะครับ สำเร็จแล้วเราออกได้เลยนะครับ ออกเลยออกเลย ขอโทษทีนะครับรอรับเห็ดละโงกเลยนะครับพอดีฝนมากำลังแรงเลยนะครับ คลิปนี้ ก็เป็นการบอกวิธีการเข้าไปช็อปใน Lazada นะครับ เป็นอันว่าถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามได้นะครับมี Line มี Facebook ให้ข้างล่างนะครับ ลิงก์สมัครก็มีอยู่ข้างล่างครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ